หมอแนะสนับสนุนโดย ออ r ติซิน Advanced Formula อาหารเสริมลดน้ำหนักกำจัดไขมันส่วนเกิน รูปร่างสวยสุขภาพดีเป็นจริงได้ เปลี่ยนการลดน้ำหนักให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ
คุณหมอคะ แผลร้อนในเกิดจากอะไรได้บ้างและรักษาได้อย่างไรคะ
แผลร้อนในหรือ aphthous ulcer นะคะ เป็นอาการที่มีแผลในช่องปาก โดยจะมีลักษณะหลายแผลหรือแผลเดียว ขนาดเล็กเป็นมิลลิเมตร หรือว่าใหญ่จนเกือบถึงเซนติเมตรก็ได้นะคะสำหรับสาเหตุนั้นยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดนะคะ แต่พบว่ามีความเกี่ยวข้องกับปัจจัยทางพันธุกรรมนะคะ การขาดวิตามินบางชนิด หรือว่าแร่ธาตุบางชนิด เช่นวิตามิน B สังกะสี หรือว่าธาตุเหล็กนะคะ หรือว่าอาจจะเกิดจากการกัดกระแทกในบริเวณเนื้อเยื่อในช่องปาก หรือในบางคนมีความเกี่ยวข้องกับการติดเชื้อไวรัส หรือแบคทีเรียบางชนิด บางคนเกี่ยวกับปัจจัยทางภูมิคุ้มกัน หรือในบางคนโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับปัจจัยทางฮอร์โมนสำหรับวิธีการรักษานะคะ โดยทั่วไปเนี่ยแผลร้อนในมักจะหายได้เองนะคะ วิธีการดูแลทั่วๆไปก็เช่น ดื่มน้ำสะอาดเยอะๆนะคะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอลดความเครียด รับประทานอาหารรสจืดเพื่อที่จะลดการระคายเคืองแล้วก็ลดอาการแสบแผลในช่องปาก แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้ารู้สึกเจ็บมากจนรบกวนชีวิตประจำวัน หรือว่าไม่สามารถทานอาหารได้เลยนะคะ หรือว่ามีไข้ร่วมด้วยซึ่งอาจจะเกิดจากมีการติดเชื้อแบคทีเรียซ้ำซ้อนเข้าไปในบริเวณแผล หรือว่าเป็นแผลร้อนในเรื้อรัง ยาวนานเกินกว่า 2 อาทิตย์เนี่ยควรจะรีบปรึกษาแพทย์ เพื่อที่จะรับการวินิจฉัยแยกโรคออกจากโรคอื่น ยกตัวอย่างเช่นโรคมะเร็งในช่องปากได้ค่ะ